นารูโตะ มีความสุขที่ได้เป็นพ่อ จัดพิมพ์โดยเมืองวรรณกรรมจินเจียง ฉันชื่อเซนจูฮาชิรามะและวันนี้มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น QAQ จุดเริ่มต้นของเรื่องคือตระกูลเซนจูและตระกูลอุจิฮะทำสงครามกันตลอดทั้งปีในการต่อสู้ไม่นานมานี้น้องชายของอุจิฮะมาดาร่าเสียชีวิตเหตุผลก็คือเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากน้องชายของฉันและเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน มาดาระเป็นน้องชายฉันเข้าใจ ดังนั้นเขาจึงมีดวงตาเนตรวงแหวนคู่หนึ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน และเขามาหาฉันเพื่อต่อสู้ด้วยเจตนาฆ่า เพื่อป้องกันไม่ให้เขาส่งผลกระทบต่อชนเผ่าอื่นๆ ฉันจึงต้องพับแขนเสื้อขึ้นและต่อสู้ทั้งวันทั้งคืนเพื่อตัดสินผู้ชนะ ขณะที่ฉันยืนมาดาระล้มลงกับพื้นอย่างอ่อนล้า ฉันก็เลยชนะ ฉันรู้สึกผ่อนคลายมาก แต่ไม่คิดว่าเขาจะตั้งใจตายในครั้งนี้ และยังขอให้ฉันฆ่าเขาด้วยซ้ำ โอ้พระเจ้าฉันทำมันได้ยังไง ฉันหยุดโทบิรามะที่พยายามจะฆ่ามาดาระ จากนั้นจึงแสดงความจริงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเพื่อขอให้มาดาระตกลงที่จะสร้างพันธมิตร ในท้ายที่สุดมาดาระบอกว่าถ้าเขาตกลงเขาจะตายหรือฆ่าน้องชายด้วยมือของเขาเอง
เป็นไงบ้าง
ฉันเลือกที่จะฆ่าตัวตายโดยไม่พูดอะไรสักคำ
ได้ได้ได้
ท้ายที่สุดฉันได้เห็นแล้วจากแสงอันดุเดือดในดวงตาของโทบิรามะว่าถ้าฉันมีเบาะแสแม้แต่น้อยที่จะกล้าโจมตีเขา โทบิรามะจะฆ่าฉันโดยตรงด้วยแบ็คแฮนด์ของเขา เรียกอย่างสละสลวยว่าเป็นการฆ่าญาติโดยชอบธรรม หลังจากที่ฉันถอดชุดเกราะออกและพูดอย่างถูกต้องว่าคุณไม่ได้รับอนุญาตให้แก้แค้น และอื่นๆ การแสดงออกของกลุ่มเซนจูก็เปลี่ยนจาก ฮ่าฮ่าอุจิวะ มาดาระช่างแปลกประหลาดเหลือเกิน เป็น เชี่ยเอ้ยคุณอยากทำอะไรหัวหน้ากลุ่ม ในทางกลับกันอุจิวะศัตรูกลับมีใบหน้าเป็นอัมพาตและแหลกสลาย ด้วยรูปลักษณ์ที่บิดเบี้ยวราวกับผู้เฒ่าแห่งตระกูลเซนจูต้องการฆ่าตัวตายเพื่อผู้เฒ่าจริงๆ แม้แต่มาดาระก็ยังเชื่องช้า ลา ฉันร้องไห้ด้วยความดีใจและกำลังจะแทงเขาที่ท้องด้วยดาวกระจาย โอเค ขั้นตอนของเซปปุกุนั้นสมบูรณ์แบบ ขณะที่ดาวชูริเคนกำลังจะแตะท้องของเขา มาดาระก็ลุกขึ้นนั่งทันทีหยุดการเคลื่อนไหวของฉันแล้วพูดว่า พอแล้วฉันเข้าใจแล้วว่าคุณหมายถึงอะไร ฉันคงเป็นผู้แพ้ในคาสิโนแต่ฉันชนะในชีวิตกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดผ่อนคลายลง และมีคราบเหงื่อลื่นบนฝ่ามือของฉันและของเขา ความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้เข้ามาหาฉันมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันคุ้นเคยและภาคภูมิใจ ถ้าฉันไม่สามารถเอาชนะอุจิวะมาดาระได้ ฉันก็คงเป็นคนที่นอนอยู่บนพื้นไม่สามารถต้านทานได้ในวันนี้ ก่อนที่ฉันจะได้อวดรอยยิ้มโง่ๆของตัวเองจู่ๆฉันก็รู้สึกเป็นตะคริวในช่องท้อง เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น พอคิดได้ก็รู้สึกว่าต้องอยู่ภายใต้ภาพลวงตาแน่ๆ แต่แม้แต่ลานตาของอุจิวะก็ไม่สามารถทำอะไรฉันได้ เซนจูฮาชิรามะนึกถึงกระบวนการที่น่าตื่นเต้นนี้อย่างเศร้าใจ หลังจากนั้นไม่นานการทะเลาะกันนอกห้องก็สงบลงแพทย์ของครอบครัวเซนจูเปิดประตูและเดินไปพร้อมกับชามยาด้วยสีหน้าเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม เขาเคลื่อนไหวเบาๆและระมัดระวังราวกับว่าเขากำลังจัดการกับสิ่งที่เปราะบางและติดไฟได้ หัวหน้าถึงเวลาที่คุณจะต้องดื่มยาแล้ว วางไว้ตรงนั้น เซนจูฮาชิรามะดูอิดโรยและชี้ไปที่โต๊ะเล็กข้างๆเขา หมอระบุหนักแน่นว่าจะเห็นเขากินยาก่อนออกเดินทาง เซนจูฮาชิรามะลุกขึ้นนั่งอย่างเกียจคร้านจากเตียง หยิบชามยามาวางไว้ใต้จมูกของเขา แล้วสูดดมดูประหลาดใจ เฮ้นี่มันยาทำแท้งไม่ใช่เหรอ หมอที่เฝ้าดูฮาชิรามะเติบโตมาเกือบตั้งแต่เด็ก ก็กระตุกริมฝีปากและอธิบายอย่างช่วยไม่ได้ หัวหน้าเผ่าดื่มมันได้ตามใจชอบ แม้ว่าลอร์ดโทบิรามะอยากจะใช้ยานี้จริงๆ แต่ฉันเชื่อว่าไม่มีใครกล้าทำเช่นนี้กับคุณในตอนนี้ ใช่แล้วผู้เฒ่าผู้เป็นที่รักและมีอำนาจของพวกเขาซึ่งเป็นผู้ชายกำลังตั้งครรภ์ พวกเขาอยู่ที่ไหน เซนจูฮาชิรามะเงียบไปครู่หนึ่งมองออกไปนอกประตู คุณกำลังหมายถึงท่านโทบิรามะและหัวหน้ากลุ่มอุจิวะ แพทย์พยายามระงับความคิดที่จะชักดาบเพื่อฆ่าอุจิวะ มาดาระอย่างอ่อนโยน หัวหน้าเผ่าอุจิวะออกจากตระกูลเซนจูแล้ว และท่านโทบิรามะกำลังจัดการเรื่องข้างนอก คุณจะเจอเขาทีหลัง โอ้ เซนจูฮาชิรามะรู้สึกท้อแท้ทันทีเมื่อได้ยินว่าอุจิวะ มาดาระจากไปแล้ว เมื่อนึกถึงเหตุการณ์อื่นก่อนที่เขาจะโคม่า เขาเพิกเฉยต่อภาวะซึมเศร้าและถามอย่างรวดเร็วว่า เดี๋ยวก่อนข้อตกลงเกี่ยวกับการสงบศึกและการเป็นพันธมิตรระหว่างทั้งสองเผ่าได้ข้อสรุปแล้วหรือยัง หมอยิ้ม หัวหน้ากลุ่มกรุณาดื่มยาก่อนแล้วอาจารย์โทบิรามะจะเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องให้คุณฟัง และเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่คุณตกอยู่ในอาการโคม่า หลังจากกำจัดที่ที่น่ารำคาญออกไปแล้ว เซนจูโทบิรามะก็มาหาน้องชายด้วยสีหน้าบูดบึ้ง เขาดื่มชาเย็นหนึ่งหม้อแล้วพูดด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ เย็นกว่าอุจิวะด้วยซ้ำ พี่ชายคุณตัดสินใจแล้วหรือยังว่าจะทำอย่างไร เซนจูฮาชิรามะปิดหน้าโทบิรามะ อย่าใช้น้ำเสียงแบบนั้นนะ เคียนจูโทเจียนหยิบกองข้อควรระวังในการตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วโยนมันลงในอ้อมแขนของเขา และเยาะเย้ย ฮ่าฮ่า คุณจะไม่ตายถ้าคุณไม่แสวงหาความตายพี่ชาย ย้อนเวลากลับไปเมื่อเซนจูฮาชิรามะล้มเหลวในการฆ่าตัวตายและจับมือกับมาดาร่าอุจิฮะเพื่อสร้างสันติภาพก่อนที่เซนจูโทบิรามะจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกสำหรับพฤติกรรมที่ประมาทของพี่ชายของเขา เขาเห็นสีหน้าของเซนจูฮาชิรามะเปลี่ยนไปและดูเหมือนเขาจะกุมท้องของเขาด้วยความเจ็บปวดอย่างมาก เมื่อคิดว่าอุจิวะมาดาระทำอะไรบางอย่างเซนจูโทบิรามะก็อุทานทันที พี่ชาย คนในตระกูลพันหัตถ์กระสับกระส่ายและกระสับกระส่ายด้วยเจตนาฆ่าในสายตาของพวกเขา ไม่ใช่มาดาระ เซนจูฮาชิรามะพูดขณะกลั้นหายใจแล้วก็หมดสติไป อุจิวะมาดาระแทบจะหยุดไม่ให้เขาฆ่าตัวตายได้เลย นับประสาอะไรกับการสนับสนุนเซนจูฮาชิรามะที่ล้มเข้าหาเขาเมื่อมองไปที่เซนจูโทบิรามะเขาหายใจเข้าอย่างรวดเร็วแล้วพูดว่าเร็วเข้าจับฮาชิรามะไว้ เซนจูโทบิรามะไม่มีเวลาไปสนใจอุจิวะมาดาระและคอยดูแลว่าท้องของพี่ชายของเขาไม่มีอาการบาดเจ็บภายนอก เขาตะโกนบอกคนที่อยู่ข้างหลังเขาว่า ทำไมคุณถึงมึนงงล่ะ นินจาแพทย์มาเร็วเข้า คนที่ได้รับบาดเจ็บจะทำความสะอาดสนามรบให้ฉัน และที่เหลือจะจับตาดูครอบครัวอุจิวะ อุจิวะมาดาระมองเขาอย่างเย็นชา เฉียนจูโทเจียนจ้องมองกลับอย่างไม่เต็มใจที่จะพ่ายแพ้ และอดไม่ได้ที่จะพูดประชดว่า ถ้าพี่ชายไม่ไว้ชีวิตคุณ ม่านตาที่มืดมิดกลายเป็นคู่ของกล้องคาไลโดสโคปชั่วนิรันดร์ที่น่าสะพรึงกลัวทันที เซนจูโทบิรามะหุบปาก ให้ตายเถอะ ทำไมคุณถึงรังแกเขาถ้าคุณไม่สามารถรังแกน้องชายของเขาได้ นินจาแพทย์หลายคนจากตระกูลเซนจูวิ่งเหยาะๆไปข้างหน้าและใช้นินจุสึอย่างรวดเร็วเพื่อตรวจสอบร่างกายของหัวหน้ากลุ่ม เมื่อพูดถึงวิชานินจาทางการแพทย์ ไม่มีใครในโลกนินจาทั้งหมดที่สามารถเอาชนะกลุ่มเซนจูได้และผลการวินิจฉัยคร่าวๆก็ออกมาในเวลาไม่ถึงชั่วครู่ไม่มีการบาดเจ็บภายนอกพื้นผิวของผิวหนังของผู้เฒ่าได้รับการเยียวยาโดยอัตโนมัติแล้ว อาการบาดเจ็บภายในเล็กน้อยจากกระกำลังจะหมดแรงการต้านทานการถูกโจมตีของผู้เฒ่าเป็นอันดับแรก ซึ่งไม่ใช่สาเหตุของการเป็นลมอย่างแน่นอน หน้าท้องที่เป็นจุดเน้นของการตรวจ นินจาแพทย์รวมตัวกันเป็นวงกลมมองหน้ากัน คุณผิดเหรอ เป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนว่าจะผ่านมาเกือบ2 เดือนแล้ว นินจาแพทย์ที่พูดคำสุดท้ายแทบจะร้องไห้2 เดือนอะไร เซนจูโทบิรามะที่กำลังยุ่งอยู่กับการเผชิญหน้ากับอุจิวะ มาดาระหันกลับมาและถาม เซอร์โทบิรามะโปรดมาที่นี่และพูดคุยด้วย นินจาทางการแพทย์ที่อายุมากที่สุดดูเคร่งขรึม ซึ่งทำให้เซนจูโทบิรามะที่เข้าใจผิดคิดว่ามีบางอย่างร้ายแรงเกิดขึ้น อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัวทันทีที่เขาเข้ามาเขาก็แตะจมูกน้องชายของเขาก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าเขายังมีชีวิตอยู่ จากนั้นเขาก็โกรธและพูดว่ามีอะไรจะพูดก็พูดมาสิสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปลุกน้องชายของฉัน ท่านผู้เฒ่าตั้งครรภ์ได้2 เดือน อะไร เฉียนจูโทบิรามะตกตะลึงและพูดตะกุกตะกัก คุณพูดอีกแล้วเหรอ นินจาแพทย์ผู้มีประสบการณ์เหลือบมองเขาแล้วถอนหายใจ ท่านโทบิรามะโลกนินจาเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่คุณควรพิจารณาในตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาของตัวเอง แต่เพื่อค้นหาสาเหตุของปัญหา หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็มองไปที่มาดาระอุจิวะที่ยืนอยู่ไม่ไกล เห็นได้ชัดว่ามีความสงสัยอยู่ในใจ ไม่น่าแปลกใจที่เขาคิดเช่นนั้น แต่มีกี่คนที่สามารถพบได้ในโลกนินจาที่สามารถปราบผู้นำกลุ่มได้ บังเอิญมีคนหนึ่งอยู่ตรงหน้าฉัน เซนจูโทบิรามะรู้สึกว่าสมองของเขาถูกโจมตีด้วยการปล่อยไฟของอุจิวะ หลังจากตื่นขึ้นจากอาการตกใจเขาก็คว้าคอเสื้อของอุจิวะมาดาระด้วยความโกรธและคำราม คุณทำอะไรกับเขา อุจิวะมาดาระยังพูดด้วยความโกรธ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยไป คุณไม่ได้ทำอะไรเลยเขาจะท้องเหรอ เซนจูโทบิรามะลดเสียงลงเมื่อเขาพูดแบบนี้ความโกรธของเขาเพิ่มสูงขึ้นและมีเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ตั้งครรภ์ อุจิวะมาดาระตกตะลึงเหมือนคนทั่วไป คุณล้อเล่นฉันเหรอ วินาทีต่อมาอุจิวะมาดาระผลักความยับยั้งชั่งใจของคู่ต่อสู้ออกไปด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ และก้าวเข้าสู่พื้นที่ส่วนกลางที่ได้รับการปกป้องโดยทุกคน ดวงตาของเซนจูฮาชิรามะปิดสนิทและใบหน้าของเขาแทบไม่ซีดเลย เขาถอดชุดเกราะสีแดงออกและสวมชุดนินจาสีดำข้างใต้เท่านั้น ผมตรงและยาวสีดำของเขาถูกชนเผ่าของเขาหวีอย่างประณีตและพาดไว้บนไหล่ของเขา แม้ว่าเขาจะหมดสติ แต่ก็ยังมองเห็นออร่าที่ไม่ธรรมดาของเขาได้ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งอุจิวะ มาดาระก็ยื่นมือออกมาขณะที่คนอื่นๆเฝ้าดูอย่างกระตือรือร้น เขาสำรวจท้องของฮาชิรามะ ร่างกายของเซนจูฮาชิรามะเรียวแขนขาของเขาได้สัดส่วนและแข็งแรง และผิวสีข้าวสาลีของเขาดูมีสุขภาพดีและมีแดดจ้า สิ่งเหล่านี้เป็นที่อิจฉาของอุจิฮะมาดาระมาโดยตลอดเขาละทิ้งความคิดที่สุ่มๆของเขาและปล่อยจักระที่ไม่เป็นอันตรายเพื่อรับรู้สภาพร่างกายของเซนจูฮาชิรามะ มือของเขาแข็งขึ้นและอุจิวะมาดาระก็สัมผัสได้ถึงชีวิตที่อ่อนแอซึ่งไม่ได้เป็นของฮาชิรามะ อย่างที่นินจาแพทย์บอกไว้เป็นเวลาเกือบ2 เดือนแล้วที่ทารกในครรภ์กำลังจะเป็นรูปเป็นร่าง เขาคิดว่าหัวใจของเขาแตกสลายให้ตายเถอะ คนท้องสามารถต่อสู้กับเขาได้ทั้งวันทั้งคืน ถูกโจมตีด้วยท่าทีใหญ่ๆทุกรูปแบบ และในที่สุดก็เอาชนะเขาได้ ในที่สุดเขาพยายามดิ้นรนที่จะพูดสี่คำภายใต้สายตาที่ไม่ไว้วางใจของทุกคน ไม่ใช่ของฉัน อะไรนะ คุณกินมาแล้วไม่ยอมรับเหรอ หน้าอกของเซนจูโทบิรามะโกรธเกรี้ยวและนิ้วของเขาเกือบจะทิ่มจมูกของอุจิวะ มาดาระ ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาตระกูลเซนจูและตระกูลอุจิวะไม่ได้รีบร้อนเพราะคุณและอิซึนะไม่ค่อยปรากฏตัว และฉันจำได้ชัดเจนว่าพี่ชายของฉันออกไปข้างนอกเพียง3 ครั้ง และหนึ่งในนั้นก็อยู่ข้างนอกทั้งคืน คุณกล้าพูดว่าคุณไม่เคยเห็นเขาเหรอ มาดาระ อุจิวะเงียบไปครู่หนึ่งพยายามปกป้องตัวเอง ฉันตาบอดสาหัสในช่วง2 เดือนที่ผ่านมา และอิซึนะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากคุณในภายหลัง คุณจะขอให้ฉันตามหาฮาชิรามะได้อย่างไร ไม่ดูเหมือนว่าครั้งหนึ่งฉันอารมณ์เสียสุดๆและแอบไปร้านไวน์เพื่อซื้อไวน์ และต่อมา หัวใจของอุจิวะมาดาระเต้นแรงและเขาก็เหงื่อแตก เขาเป็นนินจาที่ระมัดระวังมาก เขาจะไม่เมาอย่างเปิดเผยในร้านขายไวน์ และเขาจะไม่เลือกที่จะอยู่กับครอบครัวและถูกอิซึนะเห็น ดังนั้นสถานที่ที่เขาไปจึงเป็นความลับมาก บาเรียนั้นถูกตั้งขึ้นโดยเขาและเซนจู ฮาชิรามะเมื่อพวกเขายังเยาว์วัย ต่อมาเขาได้ปรับปรุงมันและใช้เป็นสถานที่รำลึก